สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
สวัสดีครับ พบกับรายการ GreatBiker TALK นะครับ ขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการครับ พร้อมพุ่งทะยานไปกับพลังของ GPX DC3 ให้คุณบิดมันเร้าใจไปกับเครื่องยนต์ Hyper I ขนาด 278.2 cc ที่พัฒนามาเพื่อตอบโจทย์ความเร้าใจในสไตล์สปอร์ต พร้อมการตอบสนองที่ฉับไวทุกครั้งที่บิดคันเร่ง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือทริปยาวๆ GPX DC3 พร้อมพาคุณไปได้ไกลและง่ายกว่าเดิม โปรโมชั่นพิเศษก่อน 30 พฤศจิกายนนี้นะครับ รุ่น Standard จะอยู่ที่ราคา 94,800 บาท และรุ่นสปอร์ตจะอยู่ที่ราคา 99,800 บาทเท่านั้น เอาละครับกลับเข้ามาสู่หัวข้อที่จะมา talk กันในครั้งนี้นะครับ ทางค่ายปีกนก Honda ได้ทำการเปิดตัว All New Scoopy รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ดีไซน์น่ารักแนวแฟชั่นรุ่นใหม่อย่างเป็นทางการในประเทศอินโดนีเซียเป็นที่แรกในโลกแล้วครับ โดยครั้งนี้ตัวรถจะมาพร้อมกับงานออกแบบใหม่ที่ผสมผสานระหว่างความทันสมัยและความคลาสสิกรวมกันไว้ในตัว All New Honda Scoopy นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปทรงไฟหน้าที่จะมีความโค้งมนมากยิ่งขึ้นครับ ไม่ใช่เป็นแบบวงรีแบบรุ่นก่อนๆนะครับ แต่จะเน้นความสดใหม่และทันสมัยมากขึ้น รวมไปถึงปลอกหุ้มแฮนด์รถก็จะเป็นแบบใหม่เช่นกันครับ หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบใหม่ด้วยนะครับ โดยจะแสดงหน่วยวัดระยะทาง ไฟ Eco อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันโดยเฉลี่ย ไฟสัญญาณเตือน และก็ระบบกุญแจ smart key มีมาให้ครับ พื้นที่เก็บของตรงคอนโซลนะครับจะมีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นเป็น 4 ลิตรครับ เพื่อให้สามารถใส่สิ่งของได้หลากหลายมากขึ้น นอกเหนือจากเพียงขวดน้ำดื่มเหมือนเมื่อก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังสะดวกขึ้นด้วยช่องชาร์จ USB ครับที่มีความปลอดภัยมากขึ้น งานออกแบบส่วนไฟท้ายและไฟเบรกนะครับจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้น และอีกอย่างที่น่าสนใจก็คือแถบล้อใหม่ครับ ที่จะดูมีความคลาสสิก สอดคล้องกับแนวทางรถสกูตเตอร์แบบโมเดิร์นคลาสสิกอย่าง Honda Scoopy นั่นเอง ขุมกำลังครับยังคงมาในพิกัด 110 cc Single Overhead Camshaft จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด PGM FI ครับ แล้วก็มีอัตราการเคลมตัวเลข การประหยัดเชื้อเพลิงสูงสุดอยู่ที่ 59 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ซึ่ง All New Honda Scoopy โฉมใหม่คันนี้นั้น คาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวในประเทศไทยเราตามมาด้วยในเร็วนี้นะครับ หากมีความคืบหน้าทางเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็ว ขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการนะครับ และพบกับรายการ GreatBiker TALK กันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge